มณีมายาAudiobooks ภูมิใจเสนอ นิยายเสียงเรื่อง แสนรักทรนง เป็นหนึ่งในซีรีส์ชุด แสนดวงใจเหมราช ตอนนี้นะคะมณีขออนุญาตแจ้งข่าวก่อน ว่าฉบับเต็มแบบ uncut ตอนนี้มีวางจำหน่ายที่เว็บ เมพมาร์เก็ต อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ มีจำนวน สิบเก้า อี พี ในราคา สองร้อยสิบเก้า บาท ราคานี้ยังคงอยู่ในโปรโมชั่นวันแรก และมณีจัดโปรโมชั่นเพียง ยี่สิบ วันเท่านั้นนะคะแฟนๆ แม่ๆ อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็อุดหนุนให้มณีด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นค่าขนมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับมณีด้วย และลิงก์สำหรับดาวน์โหลด มณีได้แนบลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย และสำหรับแฟนๆ ท่านใดที่ไม่สะดวกดาวน์โหลด ก็สามารถรับฟังได้ที่ YouTube Channel ตั้งแต่ต้นจนจบได้เลย แต่ก็จะไม่ได้รับฟังฉาก สิบแปด บวกเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะ สำหรับแฟนๆ ที่รอรับฟังที่ YouTube Channel ของเรา ตอนนี้เราไปให้กำลังใจพี่รักและน้องพอวากันต่อได้เลยค่ะ แสนรักทรนงตอนที่ สิบเจ็ด ผับหรูที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ใช้สำหรับจัดงานวันเกิดของสาวสวยทายาทเจ้าของร้านผ้าไหม ที่เคยมาเหมาและสร้างวีรกรรมเอาไว้กับแสนรักเป็นวีรกรรมที่แสนรักปิดเอาไว้เป็นความลับ ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ เพราะไม่อยากให้แองจี้กลายเป็นที่น่ารังเกียจ ในสายตาของผู้ใหญ่ อย่างพ่อเลี้ยงแสนรักกับแม่เลี้ยงมนัสวี ที่ท่านทั้งคู่ยังคงเมตตาและเอ็นดูแองจี้อยู่ แต่เห็นทีคราวนี้ความเมตตาคงไม่จำเป็นต้องมีสำหรับคนคนนี้ ขณะที่แองจี้กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนอย่างสบายใจ ด้วยว่าได้เห็นคนชิบหายและพังพินาศแล้วคืนนี้จึงชวนเพื่อนๆมาฉลองกันสักหน่อย เรียกได้ว่าดื่มกินอย่างสบายใจ และชะล่าใจ คิดว่าลูกผู้ชายอย่างแสนรัก คงไม่กล้าทำอะไรเธอหรอก เพราะห่วงหน้าตาสังคม หรือแม้แต่ชื่อเสียงวงตระกูล แต่แล้วอยู่ๆ แขกภายในร้านก็ส่งเสียงเซ็งแซ่ และมองไปที่จอทีวีขนาดใหญ่ ซึ่งกำลังออกข่าวร้อนแรงใจความว่า ข่าวเช้าสุดแซ่บแห่งปี สาวไฮโซทายาทร้านผ้าไหม ที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เซียนจัด อักษรย่อ แอบหนีผัวรวยระดับเจ้าของโรงแรมหรูห้าดาว เหมาผับหรู เพื่อสดต้มแซ่บกับเพื่อนผัว ตอก เอ้ย ตำน้ำพริกอย่างเมามันถึงพริกถึงขิง ทั้งเสียงและภาพระดับ เอช ดี งานนี้ผัวเห็นตำตา ขอเลิกทันทีจ้า อุ๊ย แซบเบอร์นี้ ให้ฟรีผู้ชายที่ไหนก็เอา แถมยังออกปากเพื่อนผัวแซบสุด เขาก็สิบรายงาน ราวกับกำลังจีบปากจีบคอพูด มีทั้งภาพประกอบและคลิปเคลื่อนไหว แต่ภาพเบลอเพียงดวงตาถึงจมูกเท่านั้น แต่ใครก็มองออก โดยเฉพาะบรรดาเพื่อนๆของแองจี้ที่พากันตกใจมาก และหันมามองเธอเป็นตาเดียว ขณะที่แองจี้รู้สึกเหมือนถูกมองจากสายตาหลายคู่ รวมถึงพนักงานในร้าน แองจี้ แกดูนี่ เพื่อนคนหนึ่งเปิดแอปสีดำให้แองจี้ดู ภาพชัดกว่าและเบลอน้อยกว่า และเบลออีกจุดคือช่วงล่าง ที่เพื่อนผัวคนนั้นกำลังตอก อีกคลิปก็เพื่อนผัวกำลังก้มหน้ายกซด แองจี้ แก พี่ถามใช่ไหม เพื่อนสาวกระซิบถามเสียงสั่น ในขณะที่แองจี้ก็นั่งตัวแข็งทื่อราวกับโดนสตาฟ เธอตกใจและกลัวจนทำอะไรไม่ถูก แต่สายตาก็มองไปที่คลิปนั้น เจ้าของร้านผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ อักษรย่อออ่าง กับผัวเจ้าของโรงแรมห้าดาว ย่อขนาดเนี้ย บอกชื่อมาเลยดีกว่าไหมวะ เพื่อนคนหนึ่งเสริมขึ้น แต่ก็ยังคงไถหาข่าวในแอปดำอยู่ มีการแชร์กันต่อไปเรื่อยๆ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า ไฮโซออ่าง ฉันรู้แล้วว่าใคร เคยเป็นแฟนกับทายาทเจ้าของโรงแรม แต่หล่อนแอบไปเล่นชู้ ไปแซบกับเพื่อนผัว พอผัวจับได้ก็เลยขอเลิก อีกคนว่า ฉันไปขุดมาแล้ว เลิกกันได้เป็นปีแล้ว แต่ล่าสุดมีเรื่องไปตบตีกับแฟนใหม่เขาไม่ใช่เหรอ ถึงว่าไปตามราวีเขา บอกว่าแฟนใหม่เป็นพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้า นิสัยโคตรน่าขยะแขยง จริง ฉันเห็นตอนขย่มกับเพื่อนผัวแล้ว อยากจะอ้วกแทนแฟนเก่าเลยว่ะ ใครจะกล้าเอาต่อลง ผู้หญิงอะไรสัมสน รวยการศึกษาดีซะเปล่า ดีแล้วที่เลิกกันได้ จริง ฉันว่าเป็นพวกแพ้ไม่เป็น ลามปามไปจนถึงแม่เขาโน่น โอ๊ย ตายตาย ฉันไปเจอมา พ่อแม่เขาระดับเจ้าพ่อ เพื่อนสาวเลือกอ่านคอมเมนต์ให้แองจี้ฟัง ซึ่งเรียกได้ว่ามีแต่คอมเมนต์แซ่บๆ ตอนที่แองจี้อ่านคอมเมนต์ของงานเลี้ยงคืนก่อน อย่างผู้ชนะนั้น วันนี้เธอต้องกลับนั่งฟังคอมเมนต์ที่คนในโซเชียลกำลังพูดถึงเธอ แถมยังขุดคุยอย่างสนุกว่าเธอเป็นใคร แฟนเก่าเป็นใคร มันจะยากอะไรที่จะค้นหาตามตัวอักษรย่อ ที่บอกตัวตนสักขนาดนี้ แองจี้คนในร้านมองมาที่แกน่ะ เพื่อนเริ่มสะกิดบอก ขณะที่แองจี้ยังคงนั่งตัวสั่น ทั้งหวาดกลัวและอับอายระคนกัน แล้วไหนจะพ่อแม่เธอเห็นคลิปนี้เข้า เธอจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน กลับออกไปดีกว่า ไม่งั้นแย่แน่ พวกนั้นกำลังเอามือถือมาถ่าย เพื่อนสาวบอก แล้วรีบวางเงินค่าเครื่องดื่มเอาไว้บนโต๊ะ จากนั้นก็รีบคว้ากระเป๋าสะพาย แล้วลากแองจี้ออกไปจากผับ ใครเป็นคนให้ข่าวปล่อยคลิปวะ แองจี้ได้สติพูดขึ้นอย่างเดือดดาล แต่แล้วกลับนึกถึงคำพูดของแสนรัก และตอนที่เขาเอาโทรศัพท์มือถือ เปิดคลิปให้ฟังแค่เสียง เท่านั้นแหละ เธอก็ร้องไห้ออกมาอย่างผู้แพ้ ชนะและสะใจเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้น แต่ดูเหมือนจะเป็นชัยชนะจอมปลอม เพราะเธอจ้างนักข่าวเขียนข่าวให้บิดเบือน เขียนลามไปจนถึงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง เหยียดหยามไปจนถึงท่านทั้งสองคน ใช่ตอนนั้นเธอสะใจ ชนิดที่ไม่คิดว่าจะเผื่อใจเอาไว้ว่า จะเกิดขึ้นกับตัวเองและมีผลกระทบกับพ่อแม่แค่ไหน ไม่ทันคิดว่าเธอกำลังเล่นกับไฟและตระกูลเจ้าพ่อ กลับกลับแล้วก็เก็บตัวไม่ต้องออกมาเลยนะช่วงเนี้ย เพื่อนสาวบอกพลางดันแองจี้ขึ้นรถ แล้วฉันจะทำยังไง ป่านนี้ขุดคุยจนรู้ว่าเป็นฉันแล้ว แองจี้บอกพลางร้องไห้ตัวสั่น ก็ถึงบอกว่าไม่ต้องออกมาเจอใครไง เพื่อนบอกพลางปิดประตู จากนั้นแองจี้จึงขับรถออกไปจากผับในทันที เพื่อนๆก็ต่างหายใจโล่งอกแล้วทยอยกันกลับ เสียงเคาะประตูดังขึ้นกลางดึกในคืนเดียวกัน พอวาสะดุ้งโหยงก่อนจะหันกลับมามองที่ประตู ในมือของเธอยังคงถือโทรศัพท์ที่แสนรักเอาไว้ให้ และไถฟีดแอปพลิเคชันดำอยู่ แม้จะไม่อยากอ่านแต่ก็อดไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เธอรับรู้เพิ่มเติมคือ คลิปหนึ่งที่ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อปีที่แล้ว มันถูกปล่อยออกมา เธอจึงเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่าทำไมแสนรักถึงได้เกลียดแองจี้จนไม่สามารถคืนดีได้ ในขณะที่แองจี้พยายามที่จะเอาชนะให้ได้เช่นกัน ว่าเปิดประตูให้พี่หน่อยได้ไหม เสียงเรียกของแสนรักดังขึ้น เมื่อเคาะประตูซ้ำแล้วเธอไม่ได้เปิด หญิงสาวจึงปาดน้ำตาและลุกไปเปิดให้เขา พอชายหนุ่มเห็นหน้าและดวงตาที่แดงก่ำจึงอดที่จะสงสารไม่ได้ จึงเดินเข้าไปหาและปิดประตูไว้ ก่อนจะดึงเธอเข้ามาสวมกอด พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้วาเครียดแบบนี้ พี่รับปากว่าเขาจะไม่มาราวีเราอีก พี่รักจะทำอะไร ทำในสิ่งที่คู่ควร แต่เราอย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยนะ พ่อกับแม่เป็นห่วงวามาก ว่า วาอยากขอโทษท่าน ที่เป็นสาเหตุให้เป็นแบบนี้ ท่านก็โดนไปด้วย ท่านไม่ได้กังวลเรื่องนั้น วาไม่เชื่อหรอก มันคือความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ แล้ววาก็ทำมันพัง ผู้หญิงคนนั้นต่างหากที่ทำพัง ไม่เกี่ยวกับวา แต่ถ้าวาไม่อยู่ตรงนี้ ทั้งพี่รักและพ่อแม่ก็คงไม่ต้องเจอข่าวเฉาๆแบบนี้ วารับไม่ได้ที่จะมีคนมาว่าท่าน พี่ก็รับไม่ได้ พี่ถึงต้องปกป้องคนที่พี่รัก ปกป้องศักดิ์ศรีของท่านไง พี่ขอโทษนะวา คบกับพี่แล้วมีแต่เรื่องทุกข์ใจ วาต่ำต้อยและไม่คู่ควรจริงๆนั่นแหละ ไม่เอา ไม่พูดแบบนี้อีกแล้ว เราพักผ่อนดีกว่าไหม อาบน้ำหรือยัง เขาถามด้วยความเป็นห่วง เธอจึงส่ายหน้า งั้นเราอาบน้ำกัน แล้วจะได้พักผ่อน พรุ่งนี้พี่มีงานต้องทำ ค่ะ เธอรับคำอย่างว่าง่าย และยอมให้เขาพาเขาไปอาบน้ำด้วยกัน ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เพราะต่างคนต่างมองเศร้า จนไม่สามารถคิดเรื่องอื่นได้ ว่ามันต่ำต้อยและไม่คู่ควรจริงๆนั่นแหละถ้าทุกอย่างไม่เริ่มต้นที่ว่าพี่รักและพ่อแม่คงไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย เธอคิดในใจขณะที่นอนอยู่ในอ้อมกอดของชายคนรักที่ครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่าเขาอยู่สูงเกินเอื้อมเกินที่จะคิดแต่เมื่อเธอได้มาแล้วกลับเป็นตัวการที่สร้างความทุกข์ใจให้เหมราชเช่นนี้ พี่รักว่านะ เขาเอ่ยเบาๆพร้อมกับจูบที่หน้าผากเนียน ว่าก็รักพี่รักค่ะ เธอตอบเสียงแผ่วแทบจะไม่ได้ยินแต่สีหน้าและแววตาของเธอหม่นแสงกระทั่งพยายามข่มตาให้หลับ โรงแรมเหมราชมนตราอุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยบอดี้การ์ดจากบริษัทดีการ์ดทีมรักษาความปลอดภัยของทางโรงแรมรวมแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนเพื่อกันไม่ให้นักข่าวรุมเหมือนซอมบี้รวมถึงนักข่าวที่ได้รับเชิญให้มารับฟังการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นสำคัญอยู่สองประเด็นโต๊ะแถลงข่าวถูกจัดเอาไว้ตรงจุดสำหรับรับรองลูกค้า และพักผ่อนแต่ตอนนี้เคลียร์พื้นที่ให้เกลี้ยงนำเก้าอี้เข้ามาแทนนักข่าวต้องนั่งตรงนี้และไมค์วางเอาไว้บนโต๊ะเท่านั้นห้ามรุมสัมภาษณ์เป็นอันขาดเมื่อนักข่าวมาครบกันแล้วก็ต่างนั่งรอตามเวลาที่กำหนดบ้างก็ซุบซิบว่าจะได้เห็นหน้าว่าที่ลูกสะใภ้ของพ่อเลี้ยงแสนรักหรือไม่แต่ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีรถตู้แล่นมาจอดที่หน้าโรงแรมซึ่งเป็นรถของผู้บริหารตำแหน่งที่ปรึกษาท่านรองผู้ช่วยรวมถึงบรรดาลูกชายนั่นคือจักรพรรดิกับเหมรัตน์ที่อยู่ในฐานะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงแรมด้วยทั้งหมดเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดตามสไตล์ที่เคยเป็นอดีตมือขวามือซ้ายมือปืนของพ่อเลี้ยงแสนรัก แก่แล้วทำหน้าให้มันเป็นมิตรหน่อยพี่เชน เขตแดนยื่นหน้าเข้าไปกระซิบ หน้าพี่ไม่เป็นมิตรตรงไหนคเชนตอบ ทุกตรงนั่นแหละ อัสดาเสริมขึ้น นักข่าวจะได้เกรงใจเวลายิงคำถามพี่รักไงเห็นหน้าพี่แล้วมันจะได้เยี่ยวแตก นักเลงจริงๆเลย เขตแดนว่าก่อนจะแยกย้ายไปนั่งโดยที่นักข่าวต่างพากันยกมือไหว้อย่างนอบน้อมและไม่ถึงนาทีรถประจำตำแหน่งเจ้าของโรงแรมสีดำก็แล่นมาจอด ท่านมาแล้วครับ เสียงของบริการดดังขึ้นนักข่าวจึงลุกขึ้นต้อนรับแต่แล้วกลับต้องประหลาดใจเพราะคิดว่าท่านที่ว่านี้คือพ่อเลี้ยงแสนรักแต่กลับเป็นบุตรชายที่นั่งมาเพียงคนเดียวและขนาบข้างด้วยบอดี้การ์ดวันนี้เขาแต่งตัวอย่างเป็นทางการใส่สูทเต็มยศผูกเนคไทถอดเครื่องประดับชิ้นโปรดออกเป็นครั้งแรกประกอบกับรูปร่างสูง smart ในระดับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรเกือบเท่ากับบิดาทำให้ทุกก้าวย่างดูสง่าผ่าเผยน่าเกรงขามสีหน้าเรียบนิ่งเมื่อต้องวางมาดในตำแหน่งเจ้าของโรงแรมคนใหม่ ทท่านเหรอคะ นึกว่าเจ้าของโรงแรมจะมา เอ่อพ่อเลี้ยงนะคะ นักข่าวถามและอึ้งในความหล่อเท่เพราะเพิ่งจะได้เห็นตัวจริง ก็คนนี้แหละครับ เจ้าของโรงแรมคนใหม่ ชื่อขึ้นบอร์ดอย่างเป็นทางการ คเชนแทรกขึ้น นั่นก็ยิ่งทำให้นักข่าวประหลาดใจ แล้วแย่งกันถ่ายภาพในทันที จังหวะเดียวกันนั้น แสนรักก็เดินเข้ามาตรงโต๊ะ แล้วนั่งลงพร้อมกับเหลือบมองไปที่ไมค์จากสำนักข่าวต่างๆ แสงแฟลชยังคงสาดสายตาไม่หยุด เขาถอนหายใจเล็กน้อย ก่อนจะมองหน้าทุกคนด้วยแววตานิ่งๆ ผมมาวันนี้ไม่ได้มาแก้ตัวกับข่าวที่เกิดขึ้น เพื่อทำลายชื่อเสียงผม คู่หมั้น รวมถึงพ่อกับแม่ และส่งผลถึงชื่อเสียงของวงตระกูล แต่ก็เพื่อศักดิ์ศรีที่พ่อแม่สร้างมา ผมก็ต้องปกป้องท่าน ผมจะไม่ตอบคำถาม แต่จะมาบอกทุกคนว่า ผมกับแองจี้เราเคยคบกัน นานแล้วและเลิกกันไปแล้วหนึ่งปี เหตุผลของการเลิกกันนั้น ทุกคนคงจะรู้แล้วและเห็นแล้วเมื่อคืน ผมไม่พูดซ้ำ ประโยคสุดท้ายแสนรักยิ้มน้อยๆ พอวาคือผู้หญิงที่ผมรัก แม้จะคบกันได้ไม่นาน แต่พ่อแม่และครอบครัวของเราก็ไม่ขัดข้อง ทุกคนรักเธอ และยินดีต้อนรับสู่ว่าที่ลูกสะใภ้เหมราช ฉะนั้นผมจึงไม่ได้ใส่ใจกับบุคคลภายนอก ตระกูล ที่รู้สึกอยากจะขัดข้อง เขาเน้นย้ำคำว่าภายนอกตระกูล และกวาดสายตามองทุกคนอย่างเอาเรื่อง นั่นทำให้ทุกคนถึงกับกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เหมือนโดนด่าว่าเสือกเลยแฮะ ส่วนเรื่องพ่อกับแม่ ที่บางคนเอาไปลามปามขุดคุยตั้งแต่อดีต สนุกปากเกินไป เอิมแต่คุณแม่ท่านใจดีมีเมตตา ท่านวางเฉยกับเรื่องนี้ไม่เอาความ แต่ผมไม่ เจอกันที่ศาลแล้วกัน อย่าร้องไห้ตอนเจอผมล่ะ กระเช้าไม่ต้องนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าศักดิ์ศรีของเหมราชอย่าไม่ได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงดุเข้ม แววตาแข็งกระด้าง จนทุกคนลอบกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากอีกครั้ง และเพื่อเป็นการปกป้องคนที่ผมรักทุกคน เพื่อเป็นการยืนยันว่าสารที่ทุกคนได้รับนั้นถูกบิดเบือนข้อเท็จจริงแค่ไหน เชิญคุณนักข่าวกระแตเลยครับ เขาเรียกพลางผายมือไปที่นักข่าวสาวคนหนึ่ง ซึ่งเคยมาทำข่าวในวันงานเลี้ยงสัมมนา และเป็นคนที่แองจี้จ้างมานั่นเอง จากนั้นทุกคนจึงหันมามองเธอ พร้อมกับแหวกทางให้เดิน เธอก็เดินอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัว และนั่งลงข้างๆแสนรักแบบสั่นๆ ดิฉันเป็นนักข่าวที่คุณแองจี้จ้างมา เพื่อให้เขียนข่าวกลั่นแกล้งแฟนของคุณแสนรักค่ะ ให้ถ่ายคลิปลง แล้วก็ใส่แคปชั่นแบบนั้น ในเชิงว่าถูกแย่ง เขียนด้วยถ้อยคำดูถูกเหยียดหยามเธอ ให้เพื่อนๆอวตารไปคอมเมนต์ต่อๆกัน รวมถึงการพูดลามไปจนถึงแม่เลี้ยงค่ะ ขุดคุยกล่าวหาถึงอดีตท่านและพ่อเลี้ยง ทั้งที่ไม่ใช่ความจริงเลย มันเป็นฝีมือดิฉันกับเพื่อน เมื่อฟังความจริงจากปากของนักข่าวที่ชื่อกระแตแล้วนั้น ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ด้วยกันก็พากันอึ้งไปตามๆกัน ไม่คิดว่าจะเล่นรุนแรงขนาดนี้ ถึงขั้นทำลายชื่อเสียงของผู้มีอิทธิพล ในขณะที่ผู้จ้างเป็นเพียงคนรวยที่ไม่ได้มีอำนาจอะไร ในขณะที่กำลังฟังอยู่คเชนต้องพยายามกัดฟัน พร้อมกับกำมือแน่น เพื่อจะไม่แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดออกมา แม่เลี้ยงคือคนที่เขาดูแลมาตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกับชีวิตที่แสนรันทด แต่ไม่คิดว่าวันนี้จะถูกจี้แผลเก่าขึ้นมา เพราะน้ำมือแฟนเก่าของลูกชาย ที่แม่เลี้ยงเคยเมตตาเอ็นดู หากแองจี้ไม่แรดไปแอบกินกับผู้ชายคนอื่น เผลอๆอาจจะได้แต่งงานกับแสนรักเสียด้วยซ้ำ มันน่าผิดหวังและเจ็บปวดมาก พี่เชนใจเย็น เขตแดนบอกพลางเอามือลูบหลังเบาๆ ผมขอจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ และจะไม่พูดถึงเรื่องของวันนี้อีกต่อไปละ ส่วนคุณกระแตและเพื่อนๆของคุณ หนึ่งแสนบาทที่จ้างมา มันคุ้มกันไหม กับที่ผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของแม่ผม และว่าที่ภรรยาผม เขาบอกพลางกัดฟันแน่นเพื่อข่มอารมณ์ หากแต่ดวงตาแดงก่ำเล็กน้อย เพราะไม่คิดว่าจะได้ยินเช่นนี้เหมือนกัน ฉันขอโทษค่ะ กระแตได้แต่ยกมือไหว้เขา พร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ แต่ดูเหมือนแสนรักจะไม่รับไหว้ เขาลุกออกไปจากโต๊ะแถลงข่าว โดยมีผู้บริหารทั้งหมดตามไปด้วย ไล่นักข่าวกลับไปให้หมด แสนรักหันไปสั่งบอดี้การ์ดเสียงเข้ม ครับ บอดี้การ์ดรับคำก่อนจะไปทำตามที่แสนรักสั่ง หลังจากที่แสนรักแถลงข่าวเสร็จสิ้นไปไม่ถึงสิบนาที ความจริงก็ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล เพจข่าวออนไลน์ เมื่อทุกคนรับรู้ความจริง กระแสก็ถูกตีกลับพุ่งเป้าไปหาแองจี้อย่างรุนแรงมากกว่าเดิม มากกว่าที่หญิงสาวทำกับพ่อวา หรือแม้กระทั่งทำลายชื่อเสียงของพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงทางอ้อม แองจี้เป็นฝ่ายถูกขุดคุยเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแสนรักเหมราชต้องขาดสะบั้นนั้น ต้นเหตุมาจากเธอที่แอบคบ แอบไปมีความสัมพันธ์สวาทกับผู้ชายอีกคน ในขณะที่นัดแฟนตัวเองมางานวันเกิด ก็ไม่แปลกถ้าผู้ชายจะบอกลา ห่างไปเป็นปีพอมีคนใหม่กลับมาตามราวี แถมยังจ้างนักข่าวเพื่อเขียนข่าวให้ร้ายคนรัก และลามไปถึงครอบครัวเสียเสียหายหาย แม้กระทั่งดูถูกเหยียดหยาม จนไม่อาจให้อภัย งานนี้กระเช้าดอกไม้ไหว้สวยๆคงช่วยไม่ได้ ทางฝ่ายครอบครัวของแองจี้คงต้องเอาปี๊บคลุมหัว แต่ก็คงจะไม่เพียงพอ เมื่อรับรู้ความจริงแล้วว่าลูกสาวของตนเองชั่วร้ายแค่ไหน และแน่นอนว่ากระแสรุนแรงเข้าไปถล่มที่เพจของร้านผ้าไหม เพจร้านอาหาร แม้กระทั่งไอจีของแองจี้ก็โดนถล่มยับ จนหญิงสาวต้องรีบปิดไอจีหนีความอาย แต่คลิปสุดแซ่บที่เซ็นเซอร์เพียงดวงตาก็ยังคงอยู่ มันไม่ใช่เพียงแค่คลิป หากแต่มีเสียงพูด ยืนยันถึงสิ่งที่เธอทำให้แสนรักเจ็บช้ำน้ำใจจนต้องเลิกรา ช่วงนี้คงจะมีชื่อของเรา นามสกุล รวมถึงโรงแรมอยู่ในสื่ออีกสักพัก กว่าผู้คนจะลืม คเชนให้ความเห็นด้วยน้ำเสียงหม่นขณะที่แสนรักยืนนิ่งๆอยู่ตรงริมกระจกบานใหญ่ มองออกไปนอกห้องทำงาน ซึ่งครั้งหนึ่งห้องนี้เคยเป็นของบิดา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นของเขา ป้ายชื่อหน้าห้องก็เป็นของเขา ไม่ลืมก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้แคร์ เพราะผมได้พูดในสิ่งที่ควรพูดไปแล้ว ถ้าชื่อของเราและโรงแรมจะยังคงอยู่ในโซเชียลตลอดไป อย่างน้อยคนก็จะรู้จักเรามากขึ้นไม่ใช่หรอครับ แสนรักพูดและแค่เพียงเอียงคอหันกลับมามองคเชนและทุกคนเท่านั้น ใช่ อย่างน้อยทุกคนก็จะเข้าใจเรามากขึ้น แต่เรื่องนินทาเล็กๆน้อยๆเราก็คงจะห้ามความคิดของคนอื่นไม่ได้ อย่างเช่นอะไรบ้างครับพ่อเชน เช่น รวยขนาดนี้ทำไมถึงเลือกคนจนๆมาเป็นเมีย เสียดายผู้ชายออกจะรวยล้นฟ้า บ้างก็ว่าคนจนๆอย่างเรามีความหวังละ <laughs> เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อเชน ขอแค่ว่าไม่คิดมากก็พอ แต่ช่วงนี้อาจจะเครียดๆหน่อย คงต้องห่างสื่อไม่ให้เสพข่าวอะไร อย่างน้อยก็มีคนสงสารแล้วก็เห็นใจทางเรามากขึ้น กระแสตีกลับทางนั้นค่อนข้างที่จะรุนแรง กว่าที่เราเจอซะอีก ของเรานะมันก็แค่บั่นทอนจิตใจ แต่ของทางนั้นน่ะก็น่าจะมองหน้าใครไม่ได้อีกนาน ต้องเอาปี๊บคลุมหัว เขตแดนให้ความเห็น ในจังหวะเดียวกันนั้น แสนรักจึงหันกลับมามอง ทำกับครอบครัวผม ผมก็เอาคืนกลับไปไม่น้อยเหมือนกัน จะหาว่าไร้น้ำใจ ไร้ความเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้ อย่างน้อยจะได้รู้ครับ ว่าถ้าใครที่คิดจะเล่นกับครอบครัวเรา ก็ต้องมี power พอๆกับเรา ถึงจะเอาเราอยู่ เพราะเราเอาคืนมันเจ็บกว่าร้อยเท่า แล้วแม่เลี้ยงเป็นยังไงบ้าง จิตใจยังดีอยู่หรือเปล่า อัสดาถามขึ้นด้วยความเป็นห่วง เพราะเขาไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายหากไม่จำเป็น แม่ก็คือแม่ครับ ยังคงเข้มแข็งเสมอ แม่ไม่ได้สนใจว่าใครจะพูดยังไง พ่อเองก็เหมือนกัน ทุกคนห่วงแค่พ่อว่า แสนรักตอบด้วยเสียงหม่น พอข่าวนั้นมันลามปามถึงพ่อกับแม่เราในทางที่สนุกปาก หรือแม้กระทั่งดูถูกเหยียดหยาม มันก็ทำให้พ่อเชนได้คิดถึงตอนนั้น พ่อเชนเป็นคนไปรับแม่ของรักออกจากบ้านหลังนั้นเอง เป็นคนเข้าไปช่วยเหลือแม่ของเราจากไอ้พวกเฒ่าหัวงู ที่อยากจะได้แม่เราไปเป็นเมียน้อย ยังจำวันที่วีนั่งรถมาที่นี่ แล้วก็เอาแต่ร้องไห้ตลอดทาง พ่อเราก็ไม่ต่างอะไรกับใช้เงินซื้อตัวแม่เรา มาเป็นเมียตัดหน้าไอ้พวกนั้น แต่ดีที่พ่อของเราโสดและรวย เธออยู่ในสภาวะจำยอมที่ต้องมา โดยไม่รู้เลยว่า ผู้ชายที่ชื่อแสนรักเหมราชนั้น จะเป็นคนยังไง จะเป็นซาตานหรือว่าเทพบุตร น้อยคนนักที่จะรู้ว่าแม่ของรัก มีชีวิตที่ทุกข์ทรมานแค่ไหน นั่นจึงทำให้พ่อเชนโกรธมากที่แฟนเก่าเราทำแบบนี้ แล้วแองจี้ก็ปลุกปีศาจในตัวผม เพราะพ่อของเรารักแม่มาก และทำให้แม่เข้มแข็งมาจนถึงวันนี้ รวมถึงทำให้ลูกๆเข้มแข็งด้วย รักอาจจะไม่เก่งเท่าพ่อครับ วุฒิภาวะอาจจะไม่สู้พ่อในตอนนั้น แต่ปกป้องคนที่รักทั้งหมดในแบบที่รักควรทำอาจจะถูกมองว่าทำเกินไป แต่รักเห็นแม่กับพ่อว่าเสียใจแล้ว รักก็ยอมไม่ได้ รักไม่ได้ทำดีหรอก แต่รักทำถึง มันต้องอย่างนี้คนถึงจะกลัว และไม่กล้ามายุ่งกับเราอีก อัสดาเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้น ต้องยกความดีให้กับแสนดีที่ทำถึงมากกว่า เพราะเป็นคนปล่อยคลิปลง เล่นหนักกว่าที่รักคิดเอาไว้ซะอีก แสนรักบอก ก็ให้นักเลงควบคุมด้วยนะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ คเชนถึงกับหัวเราะออกมา เพราะการเอาคืนทั้งหมด คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือแสนดีและทีมงาน แล้วเฮียจะเอายังไงต่อไปครับ เหมราชเอ่ยแทรกขึ้น ให้นักข่าวกลับออกไปให้หมดก่อน แล้วเฮียจะไปปิดจ็อบกับคนที่เริ่มต้นมัน เฮียก็จะไปจบที่นั่น ทุกคนมองหน้ากันโดยไม่ได้ถามต่อว่าการปิดจ็อบนั้น แสนรักจะไปปิดที่ไหน เพราะรู้โดยอัตโนมัติว่า ใครเป็นคนเริ่มก็ต้องไปจบอยู่ที่คนนั้น แกจะไปไหน อาคมผู้เป็นบิดาของแองจี้ถามด้วยน้ำเสียงตวาดและไม่พอใจ เมื่อเห็นบุตรสาวกำลังลากกระเป๋าเดินทางลงมาจากบ้าน เออพ่อ หญิงสาวอึกอัก เพราะไม่คิดว่าบิดาจะดักอยู่ที่ห้องรับแขก ฉันถามว่าแกจะไปไหน อาคมถามย้ำ พร้อมกับน้ำเสียงที่แข็งกระด้างขึ้น พลางมองหน้าบุตรสาวที่ทำท่าหวาดกลัว เลิ่กลั่ก มันมักจะมีอะไรสักอย่าง พูดกับลูกดีๆก็ได้นะคุณคม พกาผู้เป็นมารดาของแองจี้เอ่ยปรามสามี ก่อนจะเดินไปหาแองจี้ และจูงเข้ามานั่งในห้องรับแขก เพราะมีคนคอยให้ท้ายมันถึงเป็นแบบนี้ ไม่รักดี ทั้งมั่วทั้งซ้ำซ้อน แล้วเป็นไง คิดที่จะไปใช้สื่อทำร้ายครอบครัวเขา พอเขาเอาคืนแทบกระอักเลือดตาย ตอนนี้แกคิดว่าฉันจะมองหน้าใครได้ เพราะแกคนเดียวนั่งลูกไม่รักดี หยุดว่าลูกได้แล้วนะคุณคม คุณนั่นแหละที่ต้องหุบปากคุณพกา คอยให้ท้ายมัน สนับสนุนให้มันทำสิ่งชั่วๆ ถามจริง ตอนนี้คุณกล้าเดินออกบ้านได้เหรอ จะไม่ต้องเอาปี๊บคลุมหัวอย่างนั้นเหรอ เย็นนี้คุณไปร้านอาหารได้ไหมล่ะ หรือไปร้านผ้าไหมได้ไหม ลูกค้าแบรนด์ร้านของเรา ก็เพราะว่าลูกสาวที่คุณคอยให้ท้ายนี่แหละ พ่อเลิกว่าแองจี้ได้แล้ว รู้แล้วนะ รู้แล้วทุกอย่างนั่นแหละ รู้แล้วแต่มึงก็ไม่สำนึก จบกับเขาดีๆมันก็ดีอยู่แล้ว เรื่องมันผ่านมาตั้งเป็นปี แล้วดันคิดชั่วอยากจะเอาชนะ แล้วก็ดันลามปามเล่นไปถึงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง เป็นยังไงล่ะ พอเขาเอาคืน มึงรู้จักตระกูลนี้น้อยเกินไป ก็ใครจะไปคิดว่าเขาจะปล่อย ปล่อยคลิป เรื่องปล่อยคลิปก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องชั่วของแกน่ะ คือแกไปเอากับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ทั้งๆที่คบกับเขาอยู่ เขาไม่ถือปืนเข้าไปยิงแสกหน้าทั้งแกทั้งไอ้ทามมันก็โชคดีมากแค่ไหนละทำไมแกมันด้านแบบนี้วะ แล้วพ่อแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน โก็เอาไว้บนคอนั่นแหละ
น้อย อีลูกไม่รักดี
บิดาสบถออกมาด้วยความเหลืออด พร้อมกับตบไปที่หน้าของแองจี้แรงๆ อ้ายพ่อ หญิงสาวล้มลงไปกองกับพื้น พร้อมกับเอามือจับแก้มตัวเองไว้ ทั้งโกรธโมโห และเจ็บใจระคนกัน
ทำผิดยังไม่รู้สำนึกอีก ฉันจะไม่ทนกับแกละ อยากจะไปไหนก็ไป จะได้ไม่ต้องอยู่สร้างความอับอายให้กับฉัน
หญิงสาวก็ได้แต่กัดฟัน พลางมองหน้าบิดาด้วยดวงตาแข็งกระด้าง และแน่นอนเธอกำลังจะไปอยู่แล้ว ไม่รู้จะเอาปัญญาที่ไหนมองหน้าผู้คน ว่าแล้วเธอจึงสูดลมหายใจเข้าปอดลึก และลุกขึ้น คว้ากระเป๋าเดินทางลากออกไป พอจะถึงประตูหน้าบ้าน เธอกลับสะดุดกึก มือหลุดจากกระเป๋าเดินทาง ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจและอ้าปากค้าง เท้าทั้งสองข้างเหมือนถูกแช่แข็ง
จะไปก็ไป ไม่ต้องมายืนอะไรอาวรณ์
เสียงบิดาดังขึ้น
ใครจะไปไหนล่ะครับ
แต่เสียงของผู้มาเยือนดังกว่า จนทำให้อาคมและพกามองหน้ากันด้วยความตกใจ เพราะเสียงคุ้นหู แต่มีความดุดันน่ากลัวอยู่ในนั้น ว่าแล้วสองผัวเมียจึงรีบวิ่งออกไปดู แล้วก็หยุดยืนอึ้งอยู่ข้างลูกสาว